ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่จะมาพบกับบริษัทหลักทรัพย์จำกัดมหาชนนะครับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับที่จะทำการไลฟ์ สดๆนะครับถ่ายทอด การวิเคราะห์ภาพรวมแล้วก็หุ้นรายตัวนะครับท่านนักลงทุนสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับในเพจ Facebook เรานะครับแล้วก็ Money Station ส่งก่อนตอบก่อนนะครับนะครับเราจะออกถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งใกล้ๆประมาณนี้นะครับ ภาพรวมวันนี้ก็ยังขลุกขลิกขลุกขลิกอยู่แนวรับนะครับสำหรับ ตลาดนะครับก็อยู่ตรงนี้ก็เป็นแนวรับไปแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ หนึ่พันห้าร้อยหกสิบ โอ้วันนี้ โอ อาร์ มา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อย่าฉลองไม่ติดแคส นะครับ นะครับ เพราะว่าวอลุ่มดับไปหลายวันนะครับเป็นหุ้นดีนะที่โดน ที่โดนเดินหน้าประตูกรงห้องขังแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับ ก็ภาพรวมก็ selective line เป็นเป็นบางตัวนะครับวันนี้ลูกรักก็ดีมากเบรกสวยงาม นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับยังคงมองขึ้นต่อ เป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะครับถ้าชุดขึ้นไปรอบหน้าเนี่ย เดี๋ยวให้ดูกราฟนะครับ นะครับก็พักเพื่อขึ้นต่อนะครับ มองนู่นเลย เลขไฟโบนัชชีนะครับ หนึ่งหกหกหกจุดหกหก ดูสดใสนะครับ ภาพรวม ลูกรักก็ สวยงามนะครับ โอเค volume มาเรียบร้อย ยืนสามแปดสอง สามแปดศูนย์ได้นี่ไปนู่นเลยสี่บาทสามสิบนะครับใครจะซื้อใครซื้อซื้อเลยนะครับยัง ยังดูโอเคอยู่นะครับดู โอ อาร์ ให้แฟนคนสำคัญหน่อย อุโย สวยงาม เมื่อเช้าเพิ่งด่ามัน ด่าเสร็จขึ้นเลยต้องให้ด่าบ่อยๆนะครับ ก็แนวต้านถัดไปก็สามเอ็ดครับ สามสองห้าสี่สามสี่ ครับโอ้ลืมส่ง นะครับ นี่ จะดูดัชนี นะครับก็เป็นรูปนี้นะครับ เบรกแล้วพัก ยืนแน่นๆแล้วค่อยๆขึ้นตอนนี้จะขึ้นได้แข็งแรง ให้ดูลูกรักใหม่ ไอ อาร์ พี ซี รอบนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เพราะว่า spread spread ปิโตขึ้นเยอะมาก นะครับก็เลยทำให้ เป็น เป็นปัจจัยที่ทำให้ส่งสัญญาณซื้อขึ้นมา ครับเรามาตอบคำถามกันดีกว่า <laughs> คุณพลอยชนก แฟนพันธุ์แท้นะครับ ซื้อเพิ่มได้ด้วยทำไมจะกำไรต่อเดียวอ่ะ ซื้อถัวเฉลี่ยขาขึ้นก็ได้นะคุณพลอยชนก สวัสดีครับแฟนคนสำคัญครับคุณหน่อย สวัสดีครับคุณดุสิต แสงชัยนะครับ เคแบงค์ เคแบงค์ ก็ดูระยะยาวก็ดีออกเริ่มขึ้นแล้วน่าซื้อแล้วเนี่ย นะครับก็ เดี๋ยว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 ผิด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  ตอนแรกก็ร้อยห้าสาม มองไปดูเลยนะครับ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ สวัสดีครับคุณสาคร คุณจิรพร บี พี พี บ้านปูพาวเวอร์ก็ก็ส่งตัวนะครับ ถ้าอยู่แนวรับเรา <coughs> ไม่ว่าก็ทยอยซื้อได้นะ นะครับมันเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เอ็ม ดี เอ็กซ์ ไม่สวยเลย นะครับ แล้วเอาวัวบอสมาแนวรับอยู่สามร้อย สามบาทเจ็ดสิบแปดเอง คุณสมประสงค์คอตโต้ ก็ไม่สวยเหมือนกัน นะครับมี reversal pattern แท่งแดงใหญ่เลยนะครับ พี พี เอส <coughs> ก็ขึ้นวันแรกนะครับ ก็ technical buy นะครับ ดูโอเค โอ อาร์ เนี่ยเดี๋ยวพูดอีกนิดนึงนะครับคือมันเป็นหุ้นที่ดีนะครับแล้วก็ นักวิเคราะห์คาดการณ์ปีนี้เนี่ย ทางไอร่าเราคาดว่าจะ growth ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอบคุณพีรณัฐนะครับสวัสดีเจ้านะครับ แนวต้าน โอ อาร์ คราวนี้ประเด็นก็คือ มันมันจะเล่นได้ไม่ยาวมันก็จะติดเรื่องของ cash balance นู่นนี่แต่โดยส่วนตัวเนี่ยถ้าเรามองในแง่ของ พี อี ตามหลักบัญชีเนี่ยมันอยู่แค่สามสิบเองนะครับแต่ว่าทางตลาดก็ใช้ fully fully dilution นะครับ นะครับมันก็กลายเป็นสี่สิบนะครับเพราะนั้น ณวันนี้เนี่ยคงไม่ติดมันมันจะไม่มีสองเงื่อนไขคือสามสิบสลึงกับ volume turnover สูงเกินไปแต่ดูตอนนี้ volume ไม่ค่อยเยอะละ อาจจะ ก็อาจจะเล่นได้ยาวนิดหนึ่ง อาจจะได้ถึงสาม สาม สาม สี่แต่เมื่อไหร่ติด cash balance อันนั้นวิ่งยาวเลย นะครับ แท่งใหญ่อย่างนี้แสนสามสองห้าสิบเอาไม่อยู่นะ โอ้ยเยอะเยอะเยอะคำถามเยอะ คุณเล็ก บิวตี้ เออมันก็เกาะ เกาะเทนมาเป็น sideway up นะครับ ได้เรื่องกัญชาเขาด้วย ขายได้จริงนะกัญชาเนี่ย แค่พูดถึงก็วิ่งกันใหญ่เลย ทุนใหญ่ เขาไม่มีอะไรนะครับ คุณแรมเหรอ ไทยพาณิชย์ ขอ target นะครับ ได้เลย วัดให้ ร้อยยี่สิบสี่นะครับ บางจาก ก็ไม่ค่อยสวย เนี่ยไทยพาณิชย์กับ K-Bank เนี่ยเราก็เชียร์มาตลอดถ้าติดตาม รายการเรานะครับน่าจะไม่ตกรถนะ <coughs> เพราะว่าจะบิ้วให้ซื้อหุ้นตลอดเลยนะครับ ถึงลงมาเราก็ไม่กลัว น้องเมย์ครับ บี บี แอล น้องเมย์นี่เป็น marketing ไหมเนี่ย ถามได้หลากหลายจริงๆ บี บี แอล ก็ <coughs> หลายคนจะ มองว่ามันมันถูกนะครับ พี อี มันจุดห้าเท่าเอง ในขณะที่ K-Bank พี อี มันจุดแปดละแต่มันก็สะท้อนถึงว่า ตลาดไม่เล่นน่ะนะครับแล้วถ้ามันถูกแล้วคุณซื้อของถูกซื้อดักเผื่อวันหนึ่งจะกลับมาเล่นเนี่ยก็ระวังจะดักดานนะครับ มันไม่ไปอ่ะ เค ซี อี ก็ยังเป็น up trend นะครับ sideway up ครับขอบคุณเจ้า ขอบคุณจ้านักเจ้า มาทางฝั่งมันนี่สเตชันนะครับ สวัสดีครับคุณพรเพน พรพันธ์ คุณวันธนานะครับ ซี พี เอฟ ก็สวยนะ รับราคาสุกรเนี่ย มันทำราคา อาทิตย์อาทิตย์ ก่อนเนี่ยมันขึ้นทีเดียวต้อง จากเจ็ดสิบ แปดเป็นแปดสิบกว่าเกือบขึ้นทีเดียวเกือบ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะไปได้ไกลพอสมควร บี ซี เอช วาย เมื่อวานก็เชียร์ซื้อนะแต่วันนี้เจอดาบปักวิญญาณไปแล้ว stop loss ก่อนดีกว่า เจอขายสวนลงมาเลยนะครับปตท นี่อีกตัวหนึ่งมันไม่เล่นไม่เข้าใจเหมือนกัน ลูกๆไปกันคมๆ โอเค ซี เอช จี อ๋อแล้วเชียร์ตัวนี้เชียร์คนละตัว มันลงบ้านเหมือนกันตัวนี้ เออครับตัวนี้สวยกว่า ซี เอช จี target สามบาทยี่สิบ นะครับ เค ที ซี โอเคตั้งลำได้ละแล้วก็มีสัญวันนี้โดนดับปริญญาไปทีหนึ่งนั้น สลบยาวมาเป็นสองเดือนเลยมั้ง กลับมาใหม่แล้วตั้งลำ เตรียมขึ้นไปนะครับ target อยู่เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบนะครับ ซี เอช จี ตอบแล้วนะ คนเดียวกันไหมเนี่ย ดับเบิลยู เอช เอ ตัวนี้ก็มีสัญญาณซื้อ สามบาทแปดสิบนะครับ ไปน่าจะไปต่อนะครับ โอเคเรามาดูภาพรวม โอ อาร์ Lead K-Bank มาแล้ว ตลาดเริ่มเริ่มติดเครื่องแล้ว อืมสบายใจชนแนวต้าน ก็ดูโอเคนะครับภาพรวม ไอ้ลูกคนที่สองก็เริ่มฟอร์มดีนะครับทหารไทย อืมโอเควันนี้ เก็งกำไรกันให้สนุกนะครับไม่ต้องกลัว เรารอหุ้นขึ้นมา ทั้งชีวิตขึ้นมาแล้ววิ่งหนีกันใหญ่เลย แล้วเมื่อไหร่จะได้กำไรนะครับโอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ